ครับเมื่อนี้ก็มาเบิงแปลงผักนะครับ นี่ผักบุ้งนะครับ ตอนนี้ก็รื้อออกจะปลูกลงผักใหม่นะครับ ฝั่งนี้วันนี้ก็ทำนะครับ แปลงผักใหม่นะครับรื้อออกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นหอมนะครับ ตอนนี้กำลังทำความสะอาดทำแปลงผักใหม่นะครับ นะครับ นี่จะเป็นฉับชายนะครับนี่มุมนี้นะครับ นี่ต้นหอมนะครับนะครับฝั่งนี้ครับ บรรยากาศนะครับ มาดูกันนะครับ นี่กำลังรื้อทำแปลงผักใหม่นะครับ วันนี้ก็มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นของปรหกนะครับ ม่อนนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นตะไคร้นะครับ นี่จะเป็นมะม่วงนะครับ นะครับลูกมะม่วงนี่ก็หมดนะครับโอ้ลูกมะม่วงนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับ มาดูกันฝั่งนี้นะครับ จะเป็นห้องน้ำนี่ก็เป็นแปลงผักนะครับ นี่จะเป็นฉับชายนะครับ ผักขึ้นชายนะฉับชายนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ เป็นบวบนะครับ เป็นต้นหอมนะครับดูนะครับ นะครับนี่จะเป็นต้นพริกนะครับนี่ประมาณนี้